คลิปในวันนี้ทุกคนครับเราจะให้ เอฟ ซี ของเราเนี่ยมาแข่ง Squid Game ซึ่งมีรางวัลสำหรับคนชนะเนี่ย หนึ่งพัน Robux
โอ้
มาดูกันดูกันทุกคนครับว่าใครจะคือผู้ชนะในคลิปนี้ทุกคนครับส่วนถ้าใครอยากให้มีต่อเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กันเยอะๆด้วยนะทุกคนเพื่อมีต่อใน part สองนะทุกคน
อยากเห็นแล้วอยากเห็นคนสู้กันแล้วก็ยิงไว้
แต่มีสิ่งหนึ่งพวกนายที่ฉันกลัวนะคือฉันกลัวโปรกับกลัวคนสายเติมมากๆเลย <laughs> เพราะว่าเกมนี้ถ้าเกิดว่ามีคนเติมมีคนโปรเนี่ยอาจจะชนะได้ง่ายๆแล้วก็โกงคนอื่นนะทุกคน
ก็ถือว่าเป็นเรื่องน่าเศร้าเลยเนี่ยที่เราหลีกเลี่ยงไม่ค่อยได้อ่ะ
เอ อแล้วถ้าเจออย่างนี้จะทำยังไงอ่ะเจ้ากบเออ
ทำใจเฮ้ยมีคนมาแล้วเฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยมาอย่างไวเลยโอ
คน้แรกของเราทุกคนครับชิปเปอร์เอนั่นเองทุกคนนี่คือผู้เข้าแข่งขันคนแรกคือเตรียมตัวตายหรือยัง
โอ้ย
มีแค่สี่คนหรือเปล่าที่จะเล่นสควิดเกมของเราเนี่ย
เฮ้ย เอาแล้วคือเขาเป็นอะไรวะนะเขาลอยอยู่แบบนั้นนะ
ฉันว่าเขาแหลกแน่เลยอ่ะเจ้ากบอ่ะ
ขอให้เป็นแหลกไม่ใช่โปรน
เออ
เฮ้ย
ะ
ถ้าดำดินนี่ใช่เลยนะ
นะตอนนี้ทุกคนครับเหล่า เอฟ ซี ของเราก็ได้เข้ามาในเซิร์ฟเยอะแยะแล้วทุกคนครับหนึ่งในนี้จะมีคนที่ได้รางวัล Robux ของเราไปอู้ตื่นเต้นว่ะ
เฮ
เออ้ เอ
ย
โอ้ยนั่นรอบเนี่ยไม่ได้ใช้ดวงใช้อะไรใช้ฝีมือล้วนๆเลย
เออใครจะรอดเป็นคนสุดท้ายกัน
เอ้ยฉลามนะพูดไม่ถูกใช้ Robux ด้วยถ้าเกิดว่ามี <laughs> หรือไม่ก็ใช้โปร
อย่ามีเถอะนะได้โปรดเรื่องโปรเนี่ย
เออขอแบบว่าใสสะอาดเลย
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่ เราจะเลือกเป็นผู้เล่นทุกคนครับแล้วเราจะยอมตายเพื่อทำการดูกล้องทุกคนครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้คุมเนี่ยมันจะต้องเดินแล้วก็แบบลำบากนะทุกคนดูกล้องง่ายกว่าเยอะแล้วทุกคนครับนี่เรามาดูซิว่าใครจะคือเป็นคนมองกระจกได้นะทุกคนครับคนที่สำคัญมากคือห้ามตายโอ้แล้วบังกล้องฉันเต็มเลยเนี่ยดูดิ
โอ้ยกระโดดกันเต็มเลยเนี่ย
เจ้ากบอ่ะ
เฮ้ยจะกบนี่นา
อ้าว
เอา
เฮ้ย ว่าอย่างนี้ก็ถือว่าสมจริงเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีคนมองก็ต้องสุ่มดวงกันล้วนๆไง
เฮ้ยถือว่าโชคดีมากเลยนะที่ได้นายเนี่ย
ไม่มีตัวช่วยแล้วนะต้องใช้ฝีมือล้วนๆกับดวงเลยอ่ะ
ไป
ได้ทำใจเลย
เอฟ ซี ทุกคนไปถ่ายรูปได้เลยลงทะเบียนให้เรียบร้อยแล้วเราจะไปแข่งเกมแรกน้องโกโกวา มาแล้วลูกจ๋านิ่งไว้นะคนเตรียมนิ่งไว้
ทุกคนน่ะนิ่งพวกเราอะวิ่งไปเลย
ดูซิว่าจะมีคนยอมตายกับเราไหมเนี่ย <laughs> ถ้ามีนี่คือฮาเลยนะอ่ะเดินเลยเดินเลยเออ มาแล้วเราจะน้องคนครับเราจะมาจับภาพดูผู้รอดชีวิตกันเลยทุกคนนี่เอาล่ะไฟเขียว
อย่าพลาดนะทุกคน
ว้ยมีคนตายตรงนั้นโอ้ my god แต่ละคนทุกคนครับนี่นิ่งโวยนิ่งโวยเลย
โโอ้โห
เฮ้ยมีคนผ่านแล้วอ่ะคนแรกอ่ะ
แล้วมีคนตายใกล้ๆเส้นชัยด้วยรู้สึกสงสารแทนเลยอ่ะ
เดกูนี่คือพระเอกเลยนะเว้ยของ My Hero Academia น่าจะเอาจริงเลยว่ะว่าแล้วเดี๋ยวนะแป๊บนึงทำไมคนตรงนั้นคืออยู่หลังสุดอ้าวตายตรงนี้เลย
เฮ้ยทำไมช้าจังเลยอ่ะฉลามอ่ะ
นั่นดิฉลามต้องรวดเร็วนะล่าเหยื่อ
และนี่คือญาติเอเลี่ยนเลยไงมองมองเผินๆแล้วทุกคนคนไม่ได้ตายเยอะมากนะครับผมแต่เสียดายคนที่ตายตรงด้านหน้านี้ว่ะ
เอออีกนิดเดียวแท้ๆเลยอ่ะเสียดาย
ยินดีด้วยกับผู้รอดชีวิตทุกคนครับยินดีด้วย
เย้ โอ้ยเหลือสามสิบห้าคน
อันนี้คือไม่ต้องไปสนใจเลยสนใจแค่ หนึ่งพัน Robux ของฉันพอ
เฮ้ยฉันคิดว่านะเจ้ากบตอนการต่อสู้ตอนกลางคืนนะต้องดูเดือดแน่เลยอ่ะ
เออเพราะว่า FC เราจะต้องกำจัดคนเพื่อให้คู่แข่งน้อยลงอ่ะเนาะ
เพื่อโลสบักที่รออยู่
เฮ้ยและที่สำคัญเลยคนชนะเนี่ยขอให้เข้ากลุ่มด้วยนะ
เออส่วนเกมนี้ทุกคนก็คือเป็นเกมหกขานั่นเองต้องใช้ความสามัคคีในกลุ่มเพื่อนเชื่อว่าไม่มีใครอยากตายหรอก
จับกลุ่มกับเดกุเลยทุกคน
เฮ้ยเลขแปดนี่ดูเหงามากเลยเนี่ยอยู่คนเดียว
ตอนนี้ทีมสีน้ำเงินนะครับผมกำลังวิ่งอยู่เล่นเกมอยู่พวกนาย
ส่วนทีมชมพูที่ฉันดูกำลังตีตีอันแรกไม่ผ่านเลย
เฮ้ยจริงเออนั่นมันเกมง่ายสุดเลยนะแน่
ทีมชมพูเข้มมีแค่สามคนเท่านั้นเองอ่ะเจ้ากบ
โอ้โน
เอาจริงๆนะทีมที่คนน้อยเนี่ยได้เปรียบมากเลยอ่ะเนาะ
เออแล้วจะได้เล่นเกมที่สี่หรือเปล่าอ่ะ
มันอาจจะเล่นเหมือนกันหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ะ
ว้าวทีมฉันนี่ดูแบบสามัคคีมีพลัง
เฮ้ยเดี๋ยวนะเอ้ยทำไมทีมสีเขียวมีคนออกไปอ่ะคืออะไรอ่ะ
ว้าวฉันว่าทีมชมพูน่าจะใกล้ผ่านแล้วเล่นเกมสุดท้ายแล้วไปดูทีมอื่นดีกว่านะทุกคน
สีน้ำเงินนี่ทุกคนเล่นเกมสุดท้ายเช่นกันไหนดูซิว่าผ่านไหม
อ่าสีชมพูของฉันก็เหมือนกันนะกำลังเล่นเกมสุดท้ายอยู่
อุ้ยดูเดือดมากเลยทุกคน
เฮ้ยเดินผ่านเลย โอ้ผ่านแล้วสีชมพูเข้ม
อ๋อ ตอนนี้ทีมเดกูก็ผ่านแล้วเหมือนกัน
ใช่
วิ่งเข้าเส้นชัยไปแล้ว
มามามาทีมสีดำไหนดูซิ
ว้าว
สีดำมีฉลามตัวปลอม
<laughs> โอ้ยอันนี้ชุดสุดท้ายแล้วนี่ทุกคนกำลังเล่นอยู่เลยอ่ะดูไม่ค่อยมีใครมีปัญหาเลยใช่ว่าผ่านทุกคนแน่เลยรอบเนี่ยเจ้ากบ
เออก็จริงนะนี่เขามีปลุกใจด้วยเว้ยสู้ๆนะพวกเราพวกเราจะต้องรอดไปให้ได้โอ้โหสมจริงมาก roleplay สุดๆหน้าแต่ละคนนี่ดู
ทีมสีดำมาแล้วเกมที่สี่
เอามาสีแดงก็เกมที่สี่เช่นกันนะทุกคนมาดูซิว่าเจ้าหัวหนังสือนั้นจะทำได้ดีไหม
สีเขียวก็อันสุดท้ายแล้วเหมือนกันพวกนายลองทายไหมว่าใครจะชนะ
โอ้ชายยากแล้วเกิดเอาตอนคนเหลือน้อยๆได้ไหมอ่ะ
เออตอนนี้คนมันเยอะมากเลยฉลาม
จะจะจำหน้าผู้เข้าแข่งขันไม่ค่อยได้เลยอ่ะ
ตอนนี้ทีมสีดำเหมือนจะมีปัญหานะกับคนที่สี่เขากดเหมือนเล่นไม่เป็นเลย เฮ้ยกดได้ถูกสิกดได้ถูก
เวลาเหลือสามสิบกว่าวิเท่านั้น
เขาบอกว่าจะรอดไปด้วยกัน
สีแดงผ่านแล้วทุกคนครับสีแดงผ่านแล้วว่า
เอ้ย โอ้ สีเขียวก็ผ่านเรียบร้อย
สีชมพูเกมสุดท้ายทุกคนครับเพราะจริงแล้วผมเป็นเกย์
เฮ้ย
เฮ้ยเหลือห้าวิ
อู้เดี๋ยว
ไอ้ไอ้แพ้แน่นอนเลยเขียวเข้มมา
แล้วอ่ะ เฮ้ย
สีชมพูก็อู้เดี๋ยวมีคนบักด้วยว่ะแต่เขาออกไปแล้วเขายอมออกโอ้โหเละเลยเฮ้ย
ว้าวสองทีมที่ไม่รอดอ่ะ
no
โอ้ยเสียใจด้วยจริงๆ
เออเกมนี้นี่การรวมทีมถ้ารวมทีมกับคนไม่ดีนี่ก็แย่เลยอะเนี่ย
เออ
ส่วนเกมต่อมาเนี่ยนะทุกคนครับเป็นเกมเอ้ยเอ้ยนี่ไงได้เวลา
เฮ้ย
โอ้
แล้ว
เวลากลางคืนแล้วอ่ะ
ยรู้สึกว่าเอเลี่ยนคนนี้เขาไม่สุงสิงกับใครเลยอ่ะเขาน่าจะแบบว่าเอาชีวิตรอดเดี่ยวเดี่ยวๆแน่นอน
เจ้าเบคอนมาแอบอยู่หลังไอ้นี่เลยอ่ะหลังที่นอน
ฉันเจอคนแอบมากันหัวแดงเล็กๆตรงนี้เนียนกับกำแพงมากอุ้ยแล้วคือมีคนไฟกันด้วยอ๋อเจ้าเบคอนกับตัวขาวกำลังไฟกันเนอะ
ดูไม่ค่อยมีใครตีกันเลยแฮะ
เออไม่ค่อยหาเรื่องกันเลยอ่ะ
แต่อย่าลืมนะว่าเราต้องแข่งขันกันนะคุณผู้ชมนะอย่าแบบร่วมมือกันมากเพราะยังไงทุกคนก็ต้องเหลือแค่คนเดียวที่ได้ Robux Robux เงินรางวัลไม่ต้องสนใจ
เกมนี้ต้องรวมกลุ่มกันเลย
อะไม่ฮัลโหล
เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่อ่ะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
เมื่อกี้เสียงนายเหมือนแบบมันเน็ตโอ้แล้วดูในปิงทำไมดูฉันดูเซิร์ฟแล้วปิงปิง
เฮ้ย
เฮ้ยไม่เอานะ
อย่าหลุดนะ
เออฟอนแมนฟอนแมนจะเน็ตหลุดไม่ได้นะเนี่ยตัวเองเล่นก็วิ่งอยู่กับที่
เฮ้ยตอนนี้แบบว่าตัวเอเลี่ยนขาวกำลังวิ่งอยู่อะ
โอ้เสี่ยงเสียงเสียง
เอากินบัตร
โอ้เสียงแต่ละคน
โอ้ไม่แปลกจะกบนี่การแข่งขันบนเกาะไงเออเน็ตมันเลยไม่ค่อยดีเออ
อ่าได้เวลา
เริ่มหมุน
หมุนแล
หมุนแล้วทุกคน
แล้วเริ่มหมุนแล้วอ่ะ
้ว
รอบแรกทุกคนครับจะจับกลุ่มกี่คนกันนะทุกคนพยายามอย่าแย่งห้องกันนะทุกคนเอ้ยหนึ่งคน
โอ้ยหนึ่งคน
เฮ้ยห้องเดียวห้องเดียวอ่ะ
แต่ละคนก็แยกกันอยู่ทุกคนครับอย่าแย่งห้องกันเด็ดขาด
เฮ้ยเอเลี่ยนน่าสงสารมากยืนอยู่คนเดียวเลย
สามคนทุกคนสามคน
สามคนสามคนรีบเข้าด้วยกันเลย
หาเพื่อนอีกสองคนหาเพื่อนอีกสองคนอยู่ด้วยกันโอเคคนนี้มันจะได้
เฮ้ยห้องนี้มีสี่คนเลยอ่ะ
อยู่ข้างนอกสองคนไม่มีเพื่อนแล้ว
เออไม่พอแล้วอ่ะ
อุ้ย
เอารวมกันห้าคนยากๆไปเลย
เออขอ
เออโอ้สามคน
สามคนเหมือนเดิมอู้หน้าตาตอนนี้หลอนมากเอาล่ะแต่ละคนก็จับคู่จับเพื่อนกัน
มีคนตายด้วยคนหนึ่งอ่ะหรือเปล่า
ยังมีคนวิ่งเอ้ยยังมีคนวิ่งอยู่เลยด้านนอกเอ้ย
เฮ้ย
ไม่นะเบคอนไปหาเพื่อนเลยไปหาเพื่อนอยู่ด้วยกันเนี่ยวิ่งกันทำไมเนี่ย เอ้ย
ไม่รอดอ่ะอันนี้เกมใหม่เหรอจะกรอบอ่ะ
นี่มันคือเกมลูกแก้วตอนเราเล่นเราไม่เจอเกมนี้
แบบซีรีส์เลยต้องตายคนนึงแน่นอนนะดิแบบเนี้ย
แล้วทำไมต้องจมทรายด้วยเลย
นั่นเดนั่งในทรายเลยอ่ะ
ตอนนี้ฉันมาดูเดกูอะ <laughs> หน้าตาน่ากลัวมากเลยเดกู
คนหัวล้านแดงนี่คือคึกคักมากกับการเล่นลูกแก้วมันน่าจะเป็นการชนให้ลูกแก้วของศัตรูออกด้านนอกเนาะเท่าที่มองอ่ะเนาะ
ใช่ชนสีฝั่งตรงข้ามให้ออกอะเจ้ากบ
ใช่แล้วใครเหลืออยู่ในสี่เหลี่ยมเยอะก็เป็นฝ่ายชนะไปไง
คนหัวแดงอ่ะเหลือแค่สองลูกเองอ่ะ
สู้ๆนะเจ้าหัวเหลือง
คนนี้ทุกคนครับก็เหลือสีน้ำเงินสองอันเท่านั้นสู้ๆเขา
เอาหัวเหลืองชนะแล้ว
ว้าย
อ๋อนอเป๊ปซี่ตรงนี้ตายทำไมคู่นี้ยังลูกแก้วเหลือเยอะอยู่เลยอ่ะ
นั่นดิคู่ข้างเดกูใช่ไหม
เออ
อ้าว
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 อุ้ยแล้วนี่ก็คือเหล่าผู้ที่รอดรอดชีวิตมาเอ้ยเหลือน้อยมากเลยอ่ะ
เออเดกูเติมตังค์
เฮ้ยเด็กกูเติมอ่ะ
เออ เออเด็กเกิดใหม่เนี่ย
เกิดใหม่
เฮ้ย เกมเนี่ยแหละใครจะเป็นผู้เสี่ยงคนแรกไม่มีคนมองกระจกด้วย
สิใครจะเป็นผู้กล้า
ทุกคนครับเวลาหนึ่งนาทีกว่าแล้ว
เฮ้ย เรียกฮีโร่เดกูมาเสียงเอ้ยโดดแล้ว
เฮ้ยไปแล้วคนแรกอะ
เฮ้ย เฮ้ยมีคนเด้งเฮ้ย
ว้าไปแล้วคนแรกโอ้หน้าขาวเฮ้ยเบคอนด้วย
เฮ้ย
โอ้ยล่วงโอ้อะไรวะนั่น
โอ้เขาโดดขวานั่นคือลูกผู้ชายคนนำคุณลูกผู้ชายคนนำ
<laughs> เอเลี่ยนโคตรชั่วร้ายเลยไม่โดดมาด้วยซ้ำ
รอตามแบบห่างๆ
พอพันนี้เล่นในแบบฉลาดจริงๆขวาหรือไว้ขวาหรือไว้
เออเนี่ยเหลี่ยมเตอะเลย
เฮ้ย
เฮ้ยล่วง
ไม่ได้โดนกระจกด้วยอ่ะ เอ้
โอ้ยอ้าวมีคนล่วงเพิ่ม
ย
เฮ้ยอย่างน้อยต้องชนะคนหนึ่งนะ
เอ๊ะ ถ้าเกิดไม่มีใครชนะเลยก็คือไม่มีใครได้โลสบากเลย
เฮ้ย เจ้ากบมีคนคืนชีพและชนะเลย
เออนั่นน่ะมีคนเติมโลสบากเออโอ้โหเขาก็ขี้โกงเกิน
แต่เราห้ามการเติมไม่ได้สิทุกคนจะตัดสิทธิ์ก็ไม่ได้เพราะแข่งมาแล้ว
แต่เหลือเวลาสามสิบวิกดดันละสี่ทุกคน
เออทุกคนต้องเร่งหน่อยนะโอ้ยตายอีกหนึ่ง
โอ้ เวลาเหลือแค่ยี่สิบกว่าวิเท่านั้นเร็วๆเข้า
เฮ้ยอีกสามอีกสาม
เฮ้ยเร็ว
สู้อะไรเด็กกูสู้เซ่
ร้องเพลงโอพีเร็ว
เด็กกูตายแล้ว
เรียบร้อย
เวลาเหลือสิบกว่าวิสิบกว่าวิไม่ถึงสิบวิแล้วไม่ถึงสิบวิแล้วเร็วๆ
เฮ้ยเร็วๆหกวิห้า สี่
เฮ้ย
สาม
สามโดน
สาม
สองอ่า
สอง
โดนเร็วๆ
เรียบร้อยเอเลี่ยนสอง
โดนเร็วๆ เอาเกิด
คืนชีพอีกแล้ว
เฮ้ยเกิดกับสองคน
โห งั้นแสดงว่าคนที่ไม่ได้ใช้ Robux ได้ตายหมดแล้ววะเด็
เฮ้ยและเขาไม่เสี่ยงจะวินาทีสุดท้ายเลยเหรอเนี่ย
เออไม่มีใครเสี่ยงรอให้เวลาหมดแบบนี้มันก็ไม่ดีสิโอ้แล้วเหลือสองคนผู้เติม Robux
โอ้โหตายกันอย่างเยอะด่านนี้
มาดูกันสิว่าหนุ่มผมน้ำเงินกับชายชุดแดง หน้าเอ๋อด้วยใครจะเป็นฝ่ายชนะในเกมสุดท้ายนี้เกมปลาหมึกนะทุกคนนะหลายๆคนอาจจะคิดว่ามันไม่ยุติธรรมนะครับผมผมก็คิดเช่นกันนะการเติมอ่ะแต่ว่ามันห้ามไม่ได้นะทุกคนนะ
ว้ายเวียงออกเลย
อ้าว
อ้าวแล้วคือคนที่ชนะไป
จึ
เฮ้ยเสื้อแดงชนะอย่างง่ายดายเลย
เออฉันจับภาพอยู่ดีจะอยู่ภาพวาร์ปเลย
โอ
เฮ้ยอยู่ๆโดนจับเวียง
้ เอาล่ะสควิดเกมในซีซั่นแรกในคลิปแรกของเรานั้นคนนี้ชนะไปทุกคนครับสปาย เอ โฟร์ พี
โอ้
เอ๊
นี่ หนึ่งพัน โรสมัครตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะทำการโอนให้เลยทันทีเรียบร้อยเย้
เย้
กบเลียนหลามไม่ใช่กบหลามเลียนกบเลียนหลามไม่ใช่หลามกบเลียนกบเลียนหลามไม่ใช่เลียนหลามกบแต่เป็นกบเลียนหลามกบเลียนหลามกบเลียนหลามไม่ใช่กบหลามเลียนกบเลียนหลามไม่ใช่หลามกบเลียนกบเลียนหลามไม่ใช่เลียนหลามกบแต่เป็นกบเลียนหลามกบเลียนหลาม